วันนี้นายกเศรษฐาทวีสินก็ลงพื้นที่นะครับก่อนจะลงพื้นที่ท่านก็ได้พูดถึง ความคืบหน้าในการ เสนอรายชื่อของบุคคลที่จะเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งตอนนี้รายชื่อก็ครบถ้วนส่งเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้ตรวจสอบคุณสมบัตินะครับท่านก็บอกว่าเข้าใจว่าวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยน่าจะแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หวังว่าจะสามารถนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นคณะรัฐมนตรีต่อไปในวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งกันยายน นะครับถามถึงคุณสมบัติของคุณพิชิตชื่นบานว่าที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับที่ถูกร้องว่าอาจจะมีปัญหา คุณเศรษฐาก็บอกว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับว่าที่รัฐมนตรีทุกคนหากไม่ผิดข้อกฎบทหมายและตรวจสอบคุณสมบัติผ่านแล้วก็ถือว่าไม่ผิดจริยธรรม นะครับที่มีคนมองว่าเรื่องจริยธรรมนายกรัฐมนตรีอาจต้องช่วยพิจารณาเรื่องความเหมาะสมด้วยคุณเศรษฐาบอกว่าตอนนี้กำลังขอความเห็นจากกฤษฎีกาที่จะมีความเห็นออกมาในวันพรุ่งนี้หากมีความเห็นว่าคุณสมบัติผ่านตนก็หวังว่าจะเป็นที่สิ้นสุดนะครับก็แปลว่าเอาคุณสมบัติของรัฐมนตรีบางท่านที่ถูกท้วงติงเนี่ยให้กฤษฎีกาที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลช่วยดูด้วยถ้าผ่านก็แปลว่าท่านก็จะได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลต่อไป นักข่าวก็ถามว่ามีความเป็นห่วงหรือไม่ว่าหากรายชื่อออกมาสังคมอาจจะออกมาคัดค้านภายหลัง คุณเศรษฐาก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีใครถูกใจทั้งหมดกับทุกท่านที่สรรหาเข้ามาแต่ต้องให้เกียรติทางพรรคร่วมรัฐบาลและว่าที่รัฐมนตรีทุกท่านที่จะอาสาเข้ามาช่วยเหลือประเทศชาติขอให้รอดูและวัดกันที่ผลงานดีกว่านะครับคาดว่ากฤษฎีกาจะออกมาในวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งกันยายน ถามถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับซึ่งเป็นพรรคร่วมด้วยนะมีหนึ่งเสียงเนี่ยใช้ถ้อยคำที่รุนแรงในการวิพากษ์วิจารณ์การจัดครม.เศรษฐาเนี่ยนี่นักข่าวถามนะ คุณเศรษฐาก็บอกว่าน้อมรับฟังไม่มีอะไรที่จะไปตอบโต้ครับนะฮะนักข่าวก็ถามต่อว่าที่พรรคก้าวไกลตั้งคำถามว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่ในวาระครม.นัดแรกหรือไม่คุณเศรษฐาก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวคงมีอะไรหลายเรื่องเช่นเรื่องการพักหนี้เกษตรกรก็ขอให้อดใจรอนิดหนึ่ง นักข่าวก็ถามต่อว่าประชาชนหลายคนอยากทราบว่าตัวเลขการลดราคาพลังงานจะมากน้อยแค่ไหน นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าขอทำตัวเลขนิดหนึ่งมีแนวทางชัดเจนอยู่แล้วแต่ขอดูเรื่องตัวเลขอีกนิดว่าตรงไหนเหมาะสมรวมถึงต้องปรึกษากระทรวงการคลังด้วยถึงเรื่องงบประมาณต่างๆอย่าให้ตนพูดไปก่อนและคิดว่าตัวเลขเรื่องราคาพลังงานจะไม่มีปัญหาหากประกาศลดในครั้งแรกที่ประชุมครม.นัดแรกเลยอันนี้จะประกาศเลยนะครับ การลงพื้นที่ตลาด วันนี้ท่านก็ลงพื้นที่ไปในช่วงบ่ายก่อนจะไปลงพื้นที่นะครับก็ได้พบกับ ผู้บริหารธนาคารธกสนะครับเพื่อเตรียมการพูดคุยเรื่องนโยบายการพักชำระหนี้เพราะว่าเพื่อไทยหาเสียงพักชำระหนี้เกษตรกรไว้ที่สามปี นะครับนักข่าวก็ถามว่าในการลงพื้นที่พบปะประชาชนกลัวว่าจะเจอมวลชนที่มาคัดค้านไหม นายกเศรษฐาก็บอกว่าเป็นธรรมดาเมื่ออาสามาทำงานการเมืองเรื่องเหล่านี้เราก็ต้องรับฟังมีทั้งคนติมีคนชมมีทั้งคำแนะนำก็อยากให้เป็นการติเพื่อก่อตนเข้ามาก็มีความตั้งใจที่จะรับฟังปัญหาของประชาชนนะครับอย่างแท้จริงอะไรที่สามารถแก้ไขได้ก็จะรีบดำเนินการด่วนนะครับจึงบอกว่าในการประชุมครม.นัดแรกมีหลายเรื่องที่จะต้องทำ แล้วก็วันนี้จะโทรหา หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์แล้วก็เรื่องของการแถลงนโยบายก็สำคัญ โดยหลังจากถวายสัตย์เสร็จก็จะมีการแถลงนโยบายและขณะนี้แผนนโยบายก็กำลังทำและรวบรวมนโยบายต่างๆว่ามีอะไรบ้างซึ่งขอให้รอดูอีกนิดหนึ่งใกล้เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอีกหนึ่งสัปดาห์น่าจะจบได้ครับ นี่ที่ท่านให้สัมภาษณ์ แล้วก็ท่านก็ลงพื้นที่ไป ทั้งหมดนี้ท่านพูดที่ทำการของพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้านะครับ ขึ้นรถไฟฟ้าที่สถานีตรงเพชรบุรีนะครับขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็มาลงที่รัชดา นะใส่เสื้อสีน้ำตาลแจ็คเก็ตนี้นะครับแล้วก็ลงมาเดินพบปะพูดคุยที่ตลาดภัทระนะครับซึ่งเหมือนกับซอยละลายซับที่ตอนเที่ยงนี่คนก็จะลงมาจากตึกนะพนักงานคนงานเพราะฉะนั้นพบทั้งประชาชนนะครับพนักงานบริษัทพบทั้งพ่อค้าผู้ขายนะครับพบทั้ง นี่พบคุณนวลพันธ์ล่ำซำด้วยนะครับเพราะว่าบริษัทประกันชีวิตของคุณนวลพันธ์ก็ตั้งอยู่ตรงนั้นและเข้าใจว่ารู้ว่านายกมาก็มาเจอกันนะครับก็ได้พูดคุยทักทายนะครับนายกเศรษฐากับว่าที่นายกอีกคนนึงคือนวลพันธ์คุณนวลพันธ์นี่ไม่แน่ว่าจะได้เป็นนายกไหมก็คือสมาคมฟุตบอลนะดูว่าท่านก็มีความตั้งใจ นะครับที่นายกเศรษฐาก็พูดกระเซ้าเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับ นายกเศรษฐาลงไปพร้อมกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็รัฐมนตรีว่าที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณพวงเพชรชุนละเอียดนะครับแล้วก็คณะทำงานทางด้านเศรษฐกิจ นะครับก็ไปซักไปถามไปพูดคุยถามถึงเรื่องราคาไข่น้ำมันพืชราคาก๊าซหุงต้มนะครับซึ่งท่านก็รับปากว่าหลังเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนนี้ก็จะเร่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็วครับคุณผู้ชมครับและรวมถึงจะช่วยเหลือสวัสดิการความเป็นอยู่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อยด้วยนะครับเพราะว่าไปเจอตำรวจที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรก็ได้ไปสอบถาม นะครับแล้วก็รับที่จะดูแลสวัสดิการของเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อย นี่ก็คือบรรยากาศที่เราเห็นสองด้านครับคุณผู้ชมครับด้านหนึ่งพลเอกประยุทธ์อำลาที่ทำเนียบรัฐบาลกลับไปทำงานสุดท้ายที่บ้านนะครับถ้าพรุ่งนี้นำความขึ้นกราบบังคมทูลและมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าลงมานะครับตั้งคณะรัฐมนตรี นะครับแล้วเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณวันไหนวันนั้นก็คือการพ้นจากตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์ก็สมบูรณ์แบบนะครับส่วนรัฐบาลชุดใหม่จะทำงานได้โดยสมบูรณ์ก็คือหลังการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่งคาดว่าจะเป็นวันที่แปดวันที่เก้ากันยายนนี้ครับคุณผู้ชมครับ